โอ้โห ไม่น่าเชื่อว่าในเมืองลำพูนจะมีวัดที่สวยงามขนาดนี้ งดงามตระการตาจริงๆครับ สุดยอดของแดนศิวิไลเลยครับ สุดยอดจริงๆครับ โอ้โห สวยงามจริงๆ ยินดีต้อนรับเพื่อนๆเข้าสู่ช่องตามปู่ไปเที่ยวนะครับ วันนี้มีโอกาสได้มาลำพูน ตกใจมากเลยครับ วันนี้ที่มาวัดแห่งนี้ วัดสันป่ายางหลวงครับ วิจิตรการตาสวยงดงามจริงๆครับเพื่อนๆ สุดยอดจริงๆครับ ไม่น่าเชื่อว่าจะในเมืองลำพูนจะมีวัดสวยงามขนาดนี้นะครับ วิจิตรการตาสวยงามจริงๆครับเพื่อนๆ เพื่อนๆดูสิ สวยมากครับ คือทุกมุมเลยครับ สวยจริงๆครับ ทำได้งดงามจริงๆครับ บอกเลยครับว่ามาครั้งนี้แล้วต้องมาอีกครับ สุดยอดครับจริงๆ เพื่อนมีโอกาสมาลำพูนอย่าลืมวัดนี้นะครับ วัดสันป่ายางหลวงนะครับ วัดสันป่ายางหลวงแห่งนี้นะครับ ศาสนสถานแห่งนี้เป็นวัดโบราณอีกแห่งหนึ่งประจำเมืองลำพูน ชื่อเดิมคือวัดขอมลำโพง สร้างขึ้นในปีพศหนึ่งพันเจ็ดสิบสี่ครับ เป็นวัดในศาสนาพราหมณ์ ก่อนเปลี่ยนเป็นวัดพุทธภายหลังจากมีพระเถระชาวเมียนมาเข้ามาเผยแพร่ศาสนาพุทธ ชาวบ้านเกิดความศรัทธาจึงเปลี่ยนมาเป็นวัดพุทธศาสนาแห่งแรกของแคว้นล้านนาครับ สวยงามจริงๆครับที่นี่ ในช่วงที่พุทธศาสนาเสื่อมลงในยุคหนึ่ง วัดกลายเป็นวัดร้าง จนถึงสมัยพระนางจามเทวี จึงโปรดให้มีการฟื้นฟูบูรณะอีกครั้งหนึ่ง พร้อมตั้งชื่อ วัดอาพัฒนาราม ป่าไม้ยางหลวง หรือวัดสันป่ายางหลวง เพื่อให้สอดคล้องกับสภาพโดยรอบที่มีต้นยางขึ้นหนาทึบ เดี๋ยวเรามาชมด้านในกันครับ มีเทวดาโดยรอบเลยครับ งดงามตระการตาจริงๆครับ สวยงดงามตระการตาจริงๆครับ สุดยอดจริงๆครับ สถานที่แห่งนี้ศักดิ์สิทธิ์ครับ เดี๋ยวเรามากราบ พระพร้อมกันครับเพื่อน ครูบาเจ้าอินทร์ปัญญาวัฒโนเจ้าอาวาสวัดนี้เป็นประธานหล่อพระแม่จามเทวีปางทรงเครื่องจักรพรรดิองค์นี้นะครับ เมื่อวันที่หนึ่งกรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้านี้ครับ เดี๋ยวเรามากราบสักการะบูชาพระแม่จามเทวีครับ ที่นี่จะโดดเด่นในเรื่องการแกะสลักปูนปั้น ที่ถ่ายทอดออกมาเป็นลักษณะล้านนาสมัยใหม่ สวยงามวิจิตรมากครับ ตรงนี้จะเป็นปู่พญานาคนะครับ ท้าววิรุฬปักษ์นคราชนะครับ เดี๋ยวเราเข้าไปกราบวิหารพระวิหารพระเขียวโขงครับ ดูดิสวยงามมากครับเพื่อนๆ วิจิตรการตาสวยงามจริงๆครับ สุดยอดของแดนศิวิไลเลยครับ สุดยอดจริงๆครับ ปั้นได้งดงามมากครับ สวยวิจิตรการตา สุดยอดครับ เดี๋ยวเข้าไปในพระวิหารครับโอ้โหเพื่อนๆ บอกเลยครับ สวยงามจริงๆครับ ไม่น่าเชื่อนะครับ ในเมืองลำพูนแห่งนี้จะมีวัดที่สวยงามขนาดนี้ สวยงามจริงๆครับเพื่อนๆ สุดยอดของแดนศิวิไลเลยครับ สวยงามวิจิตรการตา ไม่นึกไม่ฝันว่าจะมีวัดสวยงามขนาดนี้ครับ บอกเลยครับว่ามาลำพูน วัดนี้ไม่พลาด ไม่พลาดแน่นอนนะครับ คราวหน้าต้องมาอีกครับ สุดยอดครับสวยงามมากครับ ตรงด้านบนจะเป็นพระเขี้ยวโขงนะครับ เป็นพระพุทธรูปแกะสลักจากหินแม่น้ำโขงนะครับ สวยงามจริงๆครับ ศักดิ์สิทธิ์ด้วยครับที่นี่นะครับ สุดยอดครับ ทำได้กลมเกิน เดี๋ยวเรามากราบพระพร้อมกันครับเพื่อนๆ ขอพรครับ พระเขียวโขงหรือเรียกอีกชื่อหนึ่งว่า พระพุทธอัญญรัตนมหานาทีศรีหริบุญชัยครับ งดงามตระการตาจริงๆครับ สวยงามจริงๆครับ ลวดลาย ปูนปั้น ลวดลายวิจิตรการตาครับ สมดุลแล้วก็แบบสมบูรณ์แบบมากเลยครับ งดงามจริงๆครับ ส่วนปูนปั้นด้านนอกเนี่ยแกะสลักได้งดงามครับ สวยตระการตาจริงครับ สุดยอดครับ สุดยอด สวยจริงๆครับ